สวัสดีครับพบกับผม Imron rocker Channel เหมือนเดิมนะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการโหลด Avartar Star แบบ พร้อมสอนอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะ โอเคครับเราก็พิมพ์ไปที่ Google เลยว่า AV 2ตัวกดอันแรกครับ Enter ไปเลยครับ แล้วก็กดเว็บแรกเลยครับ Avartar Star แล้วสำหรับใครยังไม่สมัครนะกดไปที่ Register อันแรกนะแล้วก็พิมพ์ชื่อตัวละครนะไอ้ไม่ใช่ชื่อตัวละคร ID เกมนะส่วนนี้รหัสผ่าน2ครั้งให้เหมือนกันเป๊ะๆนะแล้วตรงนี้เลขบัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้อีเมลของคุณส่วนตรงนี้ให้ติ๊กไว้ด้วยนะเพราะข้าพเจ้ายอมรับนะ แล้วก็ตรงนี้ก็พิมพ์ตามในภาพนะแล้วก็กดยืนยันไปเลยถ้ามันเขียนว่ายืนยันสำเร็จก็ เท่ากับว่าสมัครเรียบร้อยนะโอเคครับเมื่อสมัครแล้ว ของผมมีอยู่แล้วนะขอไม่สมัครให้ดูนะ ก็กดไปที่ดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลดครับแล้วก็ กดไปที่ดาวน์โหลดอันแรกครับ กดแล้วก็เซฟไปตรงไหนแล้วแต่คุณนะกดเริ่มดาวน์โหลดครับ ผมขอยกเลิกเพราะของผมโหลดไว้แล้วนะก็ขอยกเลิกไปเมื่อโหลดเสร็จแล้วมันก็จะได้ตัวนี้มาครับเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่คุณเซฟไว้นะเซฟไว้ตรงไหนเปิดไว้ตรงนั้นครับ ผมเซฟไว้ที่ตรงนี้เนี่ยมันจะได้ตัวนี้มา เนี่ยจะได้ตัวนี้มา จะได้ Avartar Star Setup 1.4.0.4367 อะไรเนี่ยกดเข้าไป นะ double click เข้าไปเปิดมันจะเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะกดเข้าไปครับถัดไปครับ ถัดไปครับ ไอตรงนี้คือเราจะเซฟตรงไหนก็เปลี่ยนไปเลยครับแล้วแต่คุณเลยไอตรงนี้ไม่ต้องไปติ๊กอะไรฮะถัดไปครับอันนี้ก็ถัดไปครับติดตั้งครับรอสักครู่ รอมันติดตั้งไปเรื่อยครับระหว่างนี้เราก็ทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ฮะ เช่นเข้าเช็ค เข้าเช็ค Facebook เช็ค Facebook ว่าใคร อะไรยังไงนะเช็คไปแล้วทำใครทำอะไรบ้างยังไงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะ ก็ เข้าไปแล้วไม่มีใครว่า ก็เขารอระหว่างเราก็ทำอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะยังไม่เสร็จอ่ะ โอเคอันนี้อะไรเนี่ยได้เสร็จแล้วอะไรใช่ อ๋อ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมาก รูปใครเนี่ย ไม่รู้ออก ปิดนะ เสร็จแล้ววะ อีกนิดนะฮะจะเสร็จแล้วฮะ ตอนนี้ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะคง ก็ไม่ว่ากันเดี๋ยวนั้นก็ได้อยู่จะ โอเค โอเคอะไรแล้วไม่เสร็จเลย เสร็จแล้วเร็วเสร็จแล้ว ใช่แล้ว เงียบ เงียบสักพัก กดสำเร็จไปเลยครับแล้วก็จะไอคอนนี้ก็ ผมขอตั้งไว้นี้ไอคอนก็จะมาอยู่ในหน้าจอเดสก์ท็อปอย่างนี้นะ เข้าไปครับ เว็บมันจะเป็นเวอร์ชันนี้อยู่เห็นไหมครับเป็นเวอร์ชันนี้ เราทำยังไง ให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุด เราไปโหลดตัวนี้มา ของเราเวอร์ชันอะไรครับตอนนี้ เวอร์ชันอะไรเราไปดูต้องไปดูก่อน 43677นะ เราก็ต้องโหลดตัวนี้มาไหนวะเราก็ต้องโหลดตัวนี้มานะ เนี่ยตัวนี้ครับ โหลดตัวนี้ โหลดตัวนี้ โหลดตัวนี้ครับกดเริ่มดาวน์โหลดไปแต่ผมไม่โหลดให้ดูนะ เพราะว่าผมโหลดไว้แล้วพอโหลดเสร็จแล้วก็จะได้ตัวนี้มา ไหนเอ่ย นะฮะโฟลเดอร์ที่คุณเก็บไว้นะจะได้ตัวนี้มาคุณก็กดเข้าไป อาจจะอ๋อ ไม่ใช่ครับต้องดูเวอร์ชันเราด้วย43677นะผมไปกดผิดนะเนี่ย patch เวอร์ชัน43677อัพเป็น44551นะก็ อัพไปถึงล่าสุดนะ44551ยังไม่ล่าสุดนะเราก็โหลดไปก่อน ครับโหลดไปครับ รอสักครู่1 นาทีอะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะเสียงรถเสียงอะไรเสียงไมค์ช็อตนะ ก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เสร็จแล้วนะ ผมพยายามทำให้คลิปสั้นที่สุดนะ เอ้ยไม่เอาดีกว่ารอนี่แหละ1 นาที4เอ้ยกี่วิเหลือกี่วิแล้วตอนนี้ เหลือประมาณโอเคคลิปประมาณ5 นาที ก็อัพโหลดประมาณไม่นานหรอก นะเราไม่ถึงชั่วโมงหรอกอัพโหลดถ้าคลิปประมาณ5 นาทีเนี่ย8 7 26 25 4แล้ว เครียดนะเนี่ยเครียดนะเนี่ย เว็บปิดไปเลยก็ได้นะเว็บปิดไปเลยก็ได้ ไม่ดิ ไม่ใช่แล้วมึง ไม่ใช่แล้วมึง เอ้ยไม่ใช่แล้วมึง ถูกแล้วดิอันนี้นี่ ก็เปิดหน้าเว็บนี้ไว้ค้างไว้ก่อน อย่าเพิ่งปิดไปไหนนะโหลด โหลดโหลด ปึ๊บเรียบร้อย กดเปิดไหมครับ ไหนวะ เปิดแล้วอ่ะ อ๋อมาแล้วครับ เฮ้ย มาแล้วครับก็ เนี่ยกดโอเคไปนะครับปึ๊บแล้วลองปิด แล้วเปิดเกมใหม่นะ มันเป็นเวอร์ชันนี้แล้วแต่มันก็ยังไม่ล่าสุดอีกครับ ต้องไปโหลดอีกอันหนึ่ง นี่คืออันอัพให้เป็นล่าสุดนะอันนี้โหลดไปแล้ว ผมโหลดไว้แล้วนะอันนี้ก็ ไม่ต้องโหลดอ่ะก็ไป เปิดไปที่คุณเซฟไว้ เป็นตัวแบบนี้ เอ้ยไม่ใช่คนละอันนี้อันนี้นี่ดูใช่ไหมครับ44551ให้อัพเป็น44860นะกดไป คอมอาจจะช้าหน่อยนะ ใจเย็นๆนะไม่ว่ากันนะโอเคกดโอเคเลยครับ เมื่อทำอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วเมื่อเวอร์ชันล่าสุดมันจะทำให้เข้าเกม เร็วนะ ดูครับ เข้าเกมเร็วอะปุ๊บปุ๊บโอ้โหอย่างเร็วอะอย่างเร็วอะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ